เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ดูกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ใน Superbox Siege Defense กันนะครับผม ในวันนี้เราจะมาทดสอบความแข็งแกร่งของเจ้าตัวละครตัวนี้ผมหลังจากที่ผมไลฟ์ stream เมื่อวานนะมีน้องขอมานะครับผมนั่นคือเจ้า ตัวนั้นนั่นเองครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวละครนี้มันจะผ่านได้สักกี่ wave กันนะครับผมจะได้กี่ win กันนะหรือจะแพ้แล้วแพ้กี่รอบมาผมเดี๋ยวไปดูกันเลยในวันนี้ คิดว่าตัวนี้น่าจะโหดเรื่องผมราคา100,000 point ครับผมตัวนี้เดี๋ยวไปดูกันเขาจะตึงขนาดไหนครับผมตัวนี้กับเจ้า โอเคครับผมตัวละครเขาอยู่ในหมวด Abyss นะผมอยู่ตรง tier 1นะ ราคา 100,000 P ครับผมเขาชื่อตัวนี้ครับผม Crewmate Titan นะผมมาจากคุณแน็กโกโปรเขาคือใครไม่รู้ผมตัวนี้มี skill ทั้งหมด4 skill ครับผมเป็นability ของเขาผม skill ทั้งหมดมีแค่4อันนะ Shift F T แล้วก็ G ครับผม 100,000 point นี่ผมเดี๋ยวให้ดูรูปร่างเขาผมก็จะไปทดสอบแข่งกันนะครับผมนี่เขาจะเป็น Among Us เลยนะผมนี่เป็น Among Us นะร่างก็ประมาณนี้ผมเท่ดีเดี๋ยวมาดูกันผมว่าเขาจะชนะได้กี่ win แล้วก็แพ้กี่รอบกันนะผมตัวนี้จัดว่าตึงกับผม damage เอาเรื่องแต่เลือดน้อยหน่อยนะตัวนี้พอๆกับไททันไอ้บูมบ็อกเลยนะตัวนี้ มาผม win ที่1รอบที่1เนาะวันนี้มีแค่ตัวธรรมดาผม win ที่1ส่วนใหญ่น่าจะผ่านกันทุกตัวละครนะผมไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ win นี้ จัดว่าไม่ตึงเท่าไหร่ผมผ่านชิวอยู่เหมือนตัวนี้จะมีปัญหาอยู่นะยิงตายไหมเนี่ย ไม่ตายด้วยติดตัวฮิวผมน่าจะการตัวฮิวก่อน มันจะ one shot ไม่ได้นะฮิวเลือดเร็วเกิน ถ้า one shot ได้มันจะตายผมนี่ one shot ไม่ได้มันเลยฮิวเต็มตลอดเลย ต้องจัดการตัว defense ก่อนตัวฮิว นี่เจอตัวเข้าป่าเจอนิวเก็บตัวฮิวก่อนนะผมเรียบร้อยผมผ่าน win หนึ่งแบบง่ายดายผมไม่ยากนะ รอบที่2นะครับผม มีท่าน Speaker 1ตัวไม่ใช่ Speaker ท่าน Boombox น่าจะไหวอยู่ผมไม่ใช่ปัญหาอะไร damage เราแรงอยู่ หลายพันนะผม damage เราหลักพันนี่เอาพลังสีแดงไป
ลำแสงพิฆาตดวง
พลังลำแสงพิฆาตดวงตาผมปล่อยจอสีแดงก็เอาไม่ตายนึกว่าเดนละเก็บตัวหลังก่อนผมเฮ้ยอย่าโดนตัวนี้ปลาผีย่อย โดนไปนี่หายเลยผมเตะเราออก map นะเรียบร้อยผมบินไปก็ไม่ยากผม wave นี้ โอเคครับผมต่อกันเลยครับผมไม่รีเลือดนะผมคิดว่ามันน่าจะผ่านได้ผมไม่ยากนะเลยไม่รีเลือดผมปล่อยไปแล้วกัน รอบนี้มีตัวปัญหาไหมไม่มีผมเดี๋ยวตัวธรรมดานะก็เก็บชิวๆไปครับผม มีลากโดนควบคุม1คนไหวอยู่ผมเรียบร้อยผมผ่านแล้วชิวจัดไม่ต้องหิวเลือดนะผม win นี้ มาผมรอบต่อไปมีเจ้าเดอะดีเจนะผมน่าจะไหวอยู่นะ ปุ๊บบล็อกดีเจไหวอยู่ ผมไม่ได้รีเลือดด้วยเลือดประมาณนี้น่าจะไหวอยู่ครับผม แค่ดีเจตัวเดียวเองลูกน้องตายมาแล้วผมเหลือแค่ดีเจ ดีเจเองจะชนะเจ้ามองอัดได้ไงอ่ะข้าเป็นตัวละครจากจักรวาลสุดโหดเลยนะเรียบร้อยผมผ่านแล้วชิวจัดตัวนี้ตึงอยู่นะเนี่ย มาผมรอบต่อไปรอบนี้มีเจ้าวินดานะมีตัว damage แรง1ตัวนะผมตัวนี้มันตึง ต้องค่อยๆสู้ไป เราน่าจะไหวครับผมมีเจ้าจีเหลี่ยม1ตัวด้วย จีเหลี่ยมอันตรายคือท่าเลเซอร์ครับผมแค่หลบได้แล้วก็จะชนะแล้วผมไม่โดนท่าเลเซอร์นะ เลือดเราไม่เยอะเท่าไหร่ครับผมเลือดเรามี 3,000 นะผมไม่ใช่ 2,800 ขออภัยครับผมจำผิดสายตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ช่วงนี้ อุ้ย damage มันแรงผมแม่โดนท่าเลเซอร์ไปหายไปครึ่งหลอดเลยนะผมแต่ยังไหวอยู่ ตัวนี้เลือดก็ไม่ได้ต่างจาก Titan Speaker ไอ้ Boombox มาครับผม Boombox มีเลือด2,800อันนี้มี3,800นะผม เยอะกว่าแค่ไม่กี่พันเอียวเองนะผมไม่ได้ต่างกันมาก ยังไหวอยู่ครับผม เราก็จะเน้นยิงอย่างห่างๆครับผมยิงห่างๆไว้ ไหวอยู่เป็นแค่เจ้าG-Man ร่างแรกเอง Superbox ร่างแรกผมไหว เอาไว้ปืนเราเป็นปืนมีมนะผมยิงแล้วเป็นระเบิดเรียบร้อยผมผ่านแล้ว เกือบหน้าผมอย่างน้อยก็ยังสู้ผ่านอยู่นะตัวนี้ แถวต่อไปครับผม แถวนี้มีแค่ตัวอากาศกับตัวกระจิกกระจ้อยนิดนึงครับผม ไม่ได้ตึงมืออะไรมาก ผมไม่เรื่อยๆเอ้ยเจ็บอยู่เนี่ย ไม่ประมาทนะผมเดี๋ยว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 แตก ผมตัวแสน point เลยครับผม เหมือนแต่ก่อนตัวนี้จะเก่งกว่านี้ผมเจ้ามองการตัวนี้จะเก่งกว่านี้นะแต่มันจะโดนปรับมาผม จึงอ่อนลงไปเยอะพอสมควรเลยนะ เยอะมากเลยผมไม่ได้พอสมควรอะเรียบร้อยผม win นี้ก็ได้มาแบบง่ายดายนะ รอบนี้ผมก็จะไม่รีเลือดเหมือนเดิมนะครับผม เพราะมันน่าจะไหวอยู่นะ ตัวละครไม่ได้ตึงอะไรมาก เลือดเราเหลืออยู่ 1,700 ยังไหวอยู่มีแค่ตัวละครเล็ก ชิวปรับเรียบร้อยแตกหมดถ้าสดชื่น เรียบร้อยผมผ่านละ ง่ายมากไม่ได้ตึง wave นี้ ตึงอยู่รอบนี้ตึงมีเจ้าเซอร์บารัส3หัว แล้วก็จีบ็อก1ตัว ซึ่งเลือดเราไม่ได้รีด้วย เอาแล้วผมท่านผู้ชม ผมไม่รีเลือดนะรอบนี้ ไหวอยู่ไหมอุ้ยมันยิงแรงนะไหลเป็นน้ำผมเลือดเรา แต่ damage เราก็วัดยังไงผม เดินวัดเลยเนี่ยเดินใส่วัดไปเลยผมใครจะตึงกว่ากัน damage เราแรงกว่าถึงจะเลือดน้อยกว่าเอาพลังจอสีแดงไปเรียบร้อยผมผ่าน เกือบไปแล้วเดี๋ยวรีเลือดก่อนนะผมรอบต่อไปต้องรีเลือดแหละถึงจะไม่โหดก็ตาม และผมรันทุลังครับผมเลือดเหลือแค่นี้แต่ก็ยังจะไม่รีนะ จากที่ดูตัวแล้วมันดูไม่โหดผมเลยไม่รี น่าจะไหวอยู่มีดีเจอีกแล้วรอบนี้ มีแค่ตัวดีเจเป็นปัญหาเหมือนเดิมนะ ส่วนที่เหลือไม่มีปัญหาผมตายหมดเรียบร้อยเคลียร์หมดแล้วเหรอหมดแล้วผมนึกว่าจะยากผ่านแล้วผมไม่ยากเลย และพลมันสู้ไงครับผม ยิ่งเราเลือดน้อยเรายิ่งเก่งนะเรายิ่งเล่นเก่งขึ้นนะผมเพราะเราจะเดี้ยงพอใกล้ตายเราจะเล่นโหดมากนี่ รอบนี้มีตัวบอส2ตัวนะเป็นเลือดเยอะอยู่แต่มันไม่ได้ตีไกลไงผมเลยไม่กลัวเท่าไหร่ครับผมมีแค่ตัวนี้ที่ยิงเลเซอร์ได้ แต่ถ้ามันแล้วไม่ได้ผมแตกไปเรียบร้อยไม่ยากรอบนี้ผ่านชิวเหมือนเดิม แถวต่อไปนะครับผม แถวนี้มีตัวเลเซอร์1ตัว บวกอีกตัวหนึ่งที่ยิงปืนได้แต่ไม่ค่อยมีปัญหาตัวปืนหลบง่ายแต่เลเซอร์หลบยาก มีเจ้าตัวเลเซอร์ผม แต่มันตีไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะเลเซอร์มันไม่แรงเท่าไหร่เรียบร้อยผมแตกหมดละเหลือลาก Boombox ไอ้ลากตัวหนึ่งโดนควบคุมเรียบร้อยผมผ่าน ก็ผ่านชิวนะ ไปรอบต่อไปเลยนะผม ปินโหมดเอ้ยเป็นโหมดตาไปก่อนเลือดเหลือน้อยผมไม่รีเลือดนะ ดูจากตัวรอบต่อไปแล้วไหวไหมเนี่ยมีอัปเกรด G-Box ด้วย ไหวป่ะขอดูหน้าตาหน่อยโอ้โหน่าจะไม่ไหวครับผมว่าผมไปรีเลือดดีกว่าไหมเออผมรีเลือดดีกว่าครับผม แล้วตอนนี้เกิดอะไรขึ้นวัดเดี๋ยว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 แป๊บนึงออกกันเมื่อกี้ ผมเป็นไรครับผมดู <laughs> เจ้ามองกันไปติดในตัวของเจ้า G-Box นะผมดูโอ้ยโดนลากถูลากไอชุกชาลากถูแล้ว โอ้โห พอเด้อ มาผมถึงเวลาสู้กันจริงแล้วหลังจากที่ติดเล่นกันมาเมื่อกี้2คน ไปเล่นกับเจ้าจิบบ็อกแป๊บหนึ่งผมจะเป็นศัตรูกัน เข้ามาเล่นเฉยๆมายิงปืนไปผม เราไม่เลือด3,500ให้ผมเป็น3,000 3,800ได้ไหมเนี่ย ตัวเลือดมันก็เล็กๆเราไหวอยู่ครับผมยิงไป เหมือนจะไม่ถึงเท่าไหร่นะจีบ็อกแตกไปแล้วเหลือแค่ลูกน้องผมผ่านชิว wave นี้ ไม่ตึงเท่าไหร่ไปแถวต่อไปครับผม เปิดโหมดเซียนไว้ก่อน แถวต่อไปเป็นไอมีไททันแล้วก็ UFO ตัวเก่า แล้วก็มีตัว Flying มีแต่ตัวธรรมดาผมไม่ค่อยโหดมาก มีแต่ตัวบิน ไหวอยู่ครับผมแล้วตัวที่เหลือไปไหนหมดอ๋อเป็นตัวเล็กครับผมนึกว่าจะตัวใหญ่ชื่อดูเหมือนจะตัวใหญ่นะแต่เป็นตัวเล็กๆครับผม ตัวอากาศที่ถึงอยู่เนี่ย one shot ไม่ได้ระเบิดไปกิน ดีนะผมเป้าเรามาเล็ง auto ให้นะมันติดตามผมยิงปืนปืนติดตาม เชียงหมดแล้วเหลือตัวด้านล่างหนึ่งตัวแตกไปหรือตัวนี้หมดยังหมดแล้วครับผมเรียบร้อย รอบนี้ผ่านชิวเหมือนกันนะ ไปแถวต่อไปครับผม แต่ไปมีตัว dummy หนึ่งตัวนะ Giant dummy block แล้วก็มีตัวบล็อกเฉยๆ แล้วมีอะไรอีกไหมมีตัวไม่ค่อยมีตัวหัวเท่าไหร่นะ gunner block gunner block ก็ตัวธรรมดา มี speaker โดนล่างโดนสิงครับผมโดนควบคุม ซึ่งเราน่าจะไหวอยู่ เพราะตัว dummy มันยืนเฉยๆผมแค่ตัว dummy เฉยนะ ตัวนี้กดเอาดีกว่าไหมมันถึกอะ กดเอาแล้วกันนะผม กด E เหมือนจะกดไม่ได้ติดเจ้า boom block เอาแตกไปแล้ว แตกเพราะปืนเราไหมเนี่ย มันก็ไม่ถึกมากนี่หว่า เอาปืนไปกินตุบตุบ speaker ลากควบคุมเรียบร้อยครับผม เห็นแล้วรอยคนถามว่ามัน bug นะผมถอดปรสิตไม่ได้นะ ไอ้เจ้า quest อะ มันเป็นยังไงเดี๋ยว ค่อยผมเดี๋ยวผมไปลองดูแล้วกันนะผมรู้สึกจะ bug กัน และตอนนี้แถวนี้มีเจ้ากาลาบิโทรนนะครับผมมีตัวโหดนะ มีตัวตึงนครปฐมหนึ่งตัว ตัวตึงฝั่งธนตัวนี้ดูท่าจะตึงกว่าเพื่อนนะ สู้ยากนะครับผมเพราะมันเลเซอร์สวนกลับเราได้ น่าจะสู้นานพอสมควรโอ้ยโดนยิงเจ็บเจ็บเจ็บดูมันยิงผมทีเดียวหายไปครึ่งหลอดแล้วอะ ต่อให้เลือดเต็มก็ไม่ต่างกันมากครับผม มีเลือดอยู่หมื่นไอ1,580แล้ว จะหมดละ ขอแค่หลบท่าแสงเสื้อได้ก็พอ สู้กันยืดเยื้อแน่ เดี๋ยวตัวเล็กๆเดี๋ยวเก็บลูกกระจอกก่อน ปืนไปปุ๊บเรียบร้อยลูกกระจอกหมดละเหลือแค่เองกับข้าแล้วใครจะชนะผมไปดูกัน เริ่มจะตึงมือพอสมควรแล้วเลือดเหลือ530จังหวะนี้มันยิงเลเซอร์มาไม่รอดนะผมเดี้ยง เกือบชนะแต่ก็แพ้ไปจนได้ครับผมโดนท่าเลเซอร์เขานะเนี่ยผมจุดอ่อนท่าเลเซอร์แรงมากเลยแต่ละตัวยิงท่าเลเซอร์แรงๆไม่ไหวครับผมแพ้ไป win นี้ รอบต่อไปรอบนี้ต่อจากแถวกาลาบิโทนมันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะเนี่ยชิวจัดนะผมมีแค่ตัวธรรมดาเองเนี่ย ไม่ตึงมือเท่าไหร่ยิงไป2-3นัดก็แตกหมดแล้วผมปืนเราแรงเรียบร้อยผมเคลียร์แบบง่ายดายนะ ไปแถวต่อไปครับผมใกล้แถวสุดท้ายแล้ว ต่อจากเจ้ากาลาบิโทนเป็นแถวดัมมี่แล้วก็มีเอาต้าจีบ็อกหนึ่งตัวนะ ผมเปิดอมตะไว้ก่อนเลยเดี๋ยวโดนท่าเลเซอร์ครับผมปิดไป มาถึงเวลาบวกแล้ว ไหนดูซินี่ไงครับผม มีแค่ลูกน้องลูกน้องตายหมดแล้วเหลือแค่ตัวเดียวแล้วผมเหลือแค่เอาเจ้าจีบ็อก ตัวนี้มันมีประเด็นหลักๆคือตัว snipe ที่อยู่บนตัวเจ้าจีบ็อกครับผมมันยิง snipe ใส่เราอ่ะบอกแล้วร้อย เจ็บ ใช่เสียงผมมันเจ็บ <coughs> เสียงเริ่มหายแล้ว เราจังไหวครับผมกับเจ้าจีบ็อก มันยิงเราไม่โดนนะมีแต่ลูกน้องมันยิงผมแล้วค่อยตอดไปยิงจากระยะไกล มันใกล้แตกแล้ว นี่เลเซอร์มาผมหลบท่านี้ได้ก็พอหลบเลเซอร์ได้ก็ชนะแล้ว ยิงไปหลบท่าเลเซอร์ตลอดนะผมเน้นยิงอย่างห่างๆอย่างห่วงๆเหมือนเดิม อย่าเข้าใกล้เรียบร้อยผมผ่านไปนะก็ผ่านชิวผมไม่ได้ตึงมือมาก มีแค่ตัวลูกน้องมันที่ดูโหดไปแถวต่อไปครับผม ตัว sniper ไปแล้วต่อไปเป็นแถวเกือบสุดท้ายแล้วผม จะมีเอ้ยมีโอ้โหมีเจ้าวินดาตัวนี้อีกแล้วตัวนี้สู้ยากครับผมวินดา แถวนี้ผมว่าน่าจะแพ้นะตึงมือ เดี๋ยวผมรีเลือดแป๊บเดี๋ยวมาสู้กันนะผมมันจะเป็นไงแถวนี้
A few moments later.
เข้าสู่ final แล้วเลือดเหลือ400เหมือนจะไม่ไหวนะมันเศษเจ้า G-Man มาช่วยด้วยผมเศษเจ้า G-Box มาช่วยอีกตัวเจ้าด็อกเตอร์อะ เนี่ยผมตายเพราะ snipe นะไม่ได้ตายเพราะท่ามันเลยถ้าอื่นเราหลบได้หมดยกเว้นเจ้า snipe เนี่ยเรียบร้อยผมโดน headshot แตกไม่ผ่านนะผมลดไปรอบนี้ แถวสุดท้ายนะผม มีตัวละครใหม่ถึง2ตัวเชียว ตัวนี้เป็นตัวใหม่ไหมเนี่ยไม่รู้ว่าผมมันจะปรับโมเดลนิดนึงนะเจ้าไททันตัวนี้ตัวร้ายเนี่ย ก็อีกตัวละครหนึ่งเป็นตัวละครที่มาจากไหนผมไม่รู้จักปล่อยไปแล้วกันผมเขาไม่โจมตีเรานะเขาไม่ยืนเฉยๆแต่การแค่2ตัวนี้ก็พอครับผม ตัวนี้ไม่ได้ถึงมากเอ้ยไม่ได้ตึกมากไหวอยู่เลือดไม่เยอะ มีเจ้า scientist ล่างตัวเล็ก ยังไม่ตายเหรอถึกอยู่เลือดเหลือ50เรียบร้อยผมแตกไปเหลือแค่ตัวเดียวละ ถึงเราสู้กับเองเลือดเหลือเท่าไหร่เหลือนิดเดียวเอง เดี๋ยวก็แตกครับผมยิงไป2-3ที ตุบตุบ ไป2นัดละยังอยู่อีกเลือดมันเหลือแค่ขีดแดงแล้วนะเฮ้ยเอาวอตทำไมไม่ตายอีก2นัด เอายังอีกครับผมทำไมไม่ยอมตายยิงอีก ยังอีกเอาเรียบร้อยผมก็จะตายส่วนตัวละครหนึ่งปล่อยไปแล้วกันผมไม่มีอะไรบินไปผมรอบนี้ผ่านชิวยัดเดี๋ยวไปปะทะทุกตัวกันผมจะรอดไหมคิดว่าไม่น่าเหลือ มาผมเข้าสู่รอบ final ของแท้ เจ้า Crewmate Titan หรือเจ้า Among Us ปะทะทุกไอ้ Superbox ใน map นี้ครับผมเอา Superbox ไปดูกันใครเป็นผู้ชนะ จากสภาพแล้วไม่น่าชนะโดนไล่ดีเตตีขนาดนี้ครับผมแค่ปะทะบอส3ตัวก็ไม่ไหวแล้วเนี่ยเลือดเราไหลเป็นน้ำครับผมเลือดเรามีน้อยมาก 3,000 กว่าเองอะ 3,500 ไหวไหม ไล่ยิงอยู่ผมเน้นยิงจากระยะไกลนะแต่มันมีดีเจตามหลังมาเลือดเราลดเรื่อยๆด้วย ถึงไม่โดนแสงเลเซอร์ครับผมเหมือนมันจะตีกันเองอยู่ด้านในแต่เราโดนดีเจไล่ตามไง เราตัวใหญ่ด้วยเป้าเราใหญ่ครับผม ผมว่าเราไม่น่าไหวเนี่ย ยิงสุดชีวิตเลือดเหลืออยู่800แล้ว หล่นลงเหววีปุ๊บกลับมาเด้งเข้ามากลางวงศัตรูเลือดอยู่300รอดมาได้ไงไหมเนี่ย ผมว่าเราไม่น่าไหวแล้วมอบเลยดีกว่าเลือดเหลือ57 bye bye ครับผม
Bye bye bye
เรียบร้อยครับผมก็ได้ประมาณนี้ผมได้ win เยอะพอสมควรนะเดี๋ยวไปดูสรุปรวบยอดกันนะผมจะได้ประมาณเท่าไหร่นะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผมขอบคุณคนที่เข้ามาดูกันจนถึงตอนนี้ครับผมฝากกดติดตามกดไลค์และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมต่อไปด้วยผมชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์นะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมตัวละครนี้จัดว่าตึงเอาเรื่องนะสมกับราคาแสน point ครับผมถึงจะมีบางอย่างที่ดูไม่ดีก็